เอาเสือไปเจ้าตาเปิดหนึ่งเอายก ป้าเขาให้โดนเกี่ยวเอาแล้ว โอ้ยเอาตัวรอดได้นะครับต้นพุกสารคาม เอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายก ป้าเขาให้โอ้โห6-5นะครับเจ้าตาเสิร์ฟมาต้นพุกเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป กระทืบไปโดนหัวเจ้าตาเอาแล้วอยู่ที่เจ้าตาเตะโอ้โห มาแล้วครับ7-5นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เขียวมาเรียบร้อยโอ้ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เอาแล้วเจ้าตาเตะใส่เน็ตโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
ต่อ6
7-6นะครับเจ้าตาเสิร์ฟไปต้นพุกเปิดหนึ่ง เอายก ปาดมาโอ้โหปาดไม่ข้ามเอาแล้วครับ
แต้ม8-6
8-6นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
หนองหาน แต้ม6-8
6-8นะครับต้นพุกแต้มตามอยู่เอาเสือมาเอาตาเปิดหนึ่ง เอายกเอายกไปค่อยเข้าด้วยเตะเอาแล้ว ต้นพุกเสือมาเอาเจ้าตาเปิดเอายก ปักเขาให้เอาออกโอ้โห เอาตอนนี้แต้มเท่ากันที่8-8นะครับ ต้นพุกเสิร์ฟมาที่เดิม
ตะกร้อออกเท่า8-8
8-8เจ้าตา เสิร์ฟไป ต้นพุกเปิดเอา ลูกเสิร์ฟเจ้าต้ามาแล้วครับโอ้โห9-8นะครับเจ้าตานำอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟไปต้นพุกเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา เขียวไปเอา โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ภาพชัดเสียงชัดสุดยอดครับขอบคุณมากครับโจโคนะครับเอาเปิดหนึ่งเจ้าตะยกเข้าไปยกห่างด้วยเตะโอ้โหทัดเน็ตนะครับทำให้เจ้าพุกเสียจังหวะด้วยโอ้โหนะครับ
9-8
9-8นะครับเอาเสิร์ฟไปต้นพุกเปิด ยกเข้ามา ป้าเข้าให้โอ้โห
9
8-9เอาเสิร์ฟมาตาเปิดหนึ่ง เอายก เอา
ตะกร้อดี แต้ม9-8
9-8นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอาโอ้เอาแล้วครับ10-8แล้วครับ เอาเสือไปต้นพุกเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาปาเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
ส่ง
8-10ครับเอาเสือมาเอาจะตาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเอายังอยู่โอ้ยไม่อยู่แล้วครับ
10-8
10-8นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก เขียวมาโอ้โห
ต่อ10
8-10นะครับ เอาตาเปิดเอายังอยู่ เอาไม่ข้ามเอาแล้วครับ
ต้นยกสารคามได้แต่แต้ม9-10
9-10นะครับส่วนพุกเสิร์ฟมา ออกนะครับ
แต่ก็ออก10-9 แต่ก็ออก ต่อ9
11-9นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าต้นพุกเขียวมาเรียบร้อย
เปลี่ยนส่งแต้ม9-11
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปากเขาให้เรียบร้อย
แต้ม11-9
11-9เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาต้นพุกปากเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง แต้ม9-11
เอาเปิดเอาละครับต้นพุกว่าไงต้นพุกไงปักเขาให้เรียบร้อย
ต้นพวกสารคามได้แต่10-11
เอาเปิดหัวเอายกเข้าไป โอ้ยเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ11-10นะครับ เอาเสือไปต้นพุกเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา ปาดมาโดนเกี่ยวเจ้าตาเอาแล้วโอ้โหไม่ทันนะครับ
แต้ม10-11
10-11เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเอายกไม่เข้าด้วยเปิด อยู่ที่เจ้าต้นพุกเขียวมาเรียบร้อยเอาแล้วครับ
ต้นพวกสารคามได้แต่
ตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วนะครับ
11-11
ต้นพุกเสิร์ฟมาต่อตาเปิดหนึ่งเอาแล้วอยู่ที่ยกเข้าไม่เข้า โอ้ยเอาแล้วครับ โอ้
ต่อ11
เกมไม่เกมแมตช์ไฟครั้งที่หนึ่ง เอาเปิด เอายก ปากเข้าให้โอ้โหไม่เกมนะครับ
เปลี่ยนส่ง
อยู่ที่ใจอยู่ที่จิตใจแล้วครับ
พร้อม แต้ม11 ต่อ 12
11-12 เอาเสือไปต้นพุกเปิดหนึ่งเอายกปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
เปลี่ยนทรง12-11
เกมไม่เกม12-11เปิด เอายก ปักเอาโดนโอ้โห ตอนนี้แต้มต้าพุทธบูชาแต้มตามอยู่ที่11-12นะครับ
พร้อมนะครับแต้ม 11-12
เอาเสิร์ฟไป เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวเดือด
เปลี่ยนส่งครับ
เกมไม่เกมนะครับ12-11เอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้โหยังอยู่นะครับ
12
ปักเขาให้โอ้โห เอาเปิด เขียวมาโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ยังเอาตัวรอดได้นะครับ
เกม12
เกมไม่เกม12-11เอาเปิดเอา จบเกมโอ้โห ต้นฟุกสารคามชนะนะครับ ด้วยสกอร์ 13-11 นะครับ
จบเกมการแข่งขันขอบคุณนักกีฬาครับ